สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง illa Share สาวลาวกุหลาบปากซัน วันนี้ผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเป็นคน เดินเรื่องในคลิปนี้ทั้งหมด ส่วนคำล่านั้นเขาได้ตำแหน่งใหม่แล้วไม่รู้ว่าเขาอยากจะออกมาที่หน้ากล้องอีกหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับ ตำแหน่งใหม่เขาก็คือ ดูนะครับ เออ มาตามมาตามมา เร็ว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 
โอ้ย อย่าแลนไม่หลายหาค่อยแน่
โอ๊ย ว่าไงสาวกุหลาบปากซันตำแหน่งนี้ไหวไหม เอา
เร็วร้อน
ตอนนี้ผมก็อยู่ทุ่งนานะครับอยู่หลังบ้านนะครับสมัยก่อน แพทย์แผนโบราณเขาก็จะมี เทคนิคในการเก็บยา อยู่สี่วิธีนะครับสี่วิธีก็คือ เก็บตามเก็บตามฤดู เก็บตามวัน เก็บตามทิศ แล้วก็เก็บตามกาลนะครับ ก็อย่างวันนี้เป็นช่วงนี้เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงฤดูหนาวเวลาฤดูหนาวแพทย์แผนโบราณ จะ เน้นให้เก็บ พวกเปลือก พวกแก่นพวกกระพี้นะครับเพราะว่าตัวยา มันจะมีสรรพคุณดีกว่าตามจุดประสงค์ของสมัยใหม่ที่คิดว่าเอ๊ะทำไมโบราณเขามีการให้เก็บ สี่วิธีพอมาพิจารณาเหตุผลแล้วก็อาจจะเป็นการเพื่ออนุรักษ์พันธุ์ของสมุนไพรเพราะว่าถ้าจะไปเก็บที่เดิมที่เดิมเวลาเดิมทางเดิมนี่สมุนไพรอาจจะ สูญหายไปได้อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาของคนสมัยโบราณเช่นกันนะครับ แล้ววันนี้ผมก็เลยเหมือนว่าจำลองออกมาแบบนี้มาทางทิศเหนือ คือไม่ได้มาเก็บจริงหรอกเพราะว่าสมุนไพรแถวนี้ ก็น่าจะ แทบจะไม่มีแล้วที่เราต้องการ เดี๋ยววันนี้ผมมี สูตรยาดีนะครับเป็นยาอายุวัฒนะ มาฝาก เอฟ ซี ของช่อง illa Share สมุนไพรที่เราหาได้ง่ายๆในบ้าน เป็นยาอายุวัฒนะนะครับส่วนยา ยาอายุวัฒนะกับยาโดปนี่ต่างกันยังไงเดี๋ยวจะกลับไปที่บ้านนะครับเดี๋ยวผมจะบอกสูตรว่าเป็นสูตรง่ายๆกินแล้วก็ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดี๋ยวเราไปบ้านกันเลยนะครับ ก็จะมี สมุนไพรอยู่สามตัวนะครับ อุปกรณ์ก็มีครกนะครับ อันนี้ของผมมันเป็นครก ตำเฉพาะยาอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช้รวมกับอย่างอื่น ถ้าใครไม่มีครกยาก็ใช้ครกในบ้านนั่นแหละครับ สมุนไพรก็มีตัวแรกนะครับ เป็น พริกไทยนะครับ เป็นพริกไทยขาว ต่อมาก็จะเป็นเหงือกปลาหมอนะครับ อันนี้ ใช้ชนิดแห้ง ถ้าเราใช้เราต้องใช้ทั้งต้นนะครับ ตั้งแต่รากลำต้นใบ อันนี้ผมเก็บ เก็บไว้มันจะมีเฉพาะใบ ตัวเหงือกปลาหมอมันจะมีตามตำราแพทย์แผนไทยนะครับ มันจะมีรส เค็ม ถ้าทั้งต้นมันจะรสเค็มก่อยนะครับ สรรพคุณก็จะ พวกแก้น้ำเหลืองเสีย ผสมในยา กินเป็นยาอายุวัฒนะนะครับ ส่วนพริกไทย รสยามันก็จะเป็นรสเผ็ดร้อนนะครับ กระจายลมแก้ลมใน ท้อง ต่อไปก็จะเป็นน้ำผึ้ง น้ำผึ้ง ถ้าโบราณเขาชอบจะบอกว่าน้ำผึ้งเดือนห้านะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เดือนไหน แต่เราก็ใช้ได้เพราะว่าถ้าเป็นน้ำผึ้งเดือนห้า ทุกวันนี้ก็หายากนะครับ อันนี้ใช้น้ำผึ้งที่เราหาซื้อได้ง่ายๆตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็บอกสัดส่วนนะครับ พริกไทย พริกไทยเราใช้หนึ่งส่วน ถ้าสิบ ถ้าเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเหมือน ถ้าพริกไทยสิบกรัม ตัว เหงือกปลาหมอเราจะใช้สามเท่าก็คือสามสิบกรัม อันนี้สิบกรัม อันนี้สามสิบกรัม ตำสองอย่างให้ละเอียด แล้วก็มาปั้นกับน้ำผึ้ง คำล่าพริกไทยใส่ก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะอธิบายไปด้วย สำหรับยาอายุวัฒนะกับ ยาโดปต่างกันยังไง ยาอายุวัฒนะก็คือ กินได้ปลอดภัยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการบำรุง บำรุงภาพรวมของร่างกาย บำรุงธาตุ บำรุงอะไร แต่ถ้ายาโดปเนี่ย มันจะไปกระตุ้น กระตุ้นโดยตรงเลย ซึ่งถ้าเกิดใคร ที่มีสุขภาพที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ โอกาสที่จะเกิดผลข้างเคียง มันก็จะมากกว่า เดี๋ยวเราจะตำเอาพริกไทยกระเด็น ตอนนี้เรากำลังตำ เหงือกปลาหมอนะครับ อันนี้มันจะตำยาก เหงือกปลาหมอนั่นมันตำยากเราเอาไปปั่นมาแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เอามาตำต่อ ถ้าใครจะร่อนก็ได้นะครับร่อนให้มันเป็นผงพอตำแหลกแล้วเราก็จะเอาเหงือกปลาหมอกับพริกไทยมาผสมกันเป็นผงไว้ก่อนเราค่อยเอาน้ำผึ้งละลายปั้นเป็นก้อนกินเช้าเย็นก่อนอาหารสักครึ่งชั่วโมง ทำไมเราต้องกินตอนท้องว่างเพราะว่า สมุนไพรนี่จะออกฤทธิ์ดีตอนท้องว่างนะครับเพราะว่าถ้าเรากินหลังอาหารมันต้องให้ ทิ้งช่วงไปสักสามสิบนาทีก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันไปปนกับอาหารตัวยามัน จะ เจือจางเกินไปมันจะไม่ค่อยได้ผลแต่ถ้ามันก็จะมีสมุนไพรบางตัวที่ต้องกินหลังอาหารนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไประคายเคือง ทางเดินอาหารได้ เดี๋ยวเราจะเทผสมลงไปกับ พริกไทยเลยนะครับ คนให้เข้ากันก็ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเวลาเราปั้น กับน้ำผึ้ง เราก็ปั้นเป็นก้อนหยาบๆแต่นี้เราทำเราไม่ได้ทำจำนวนเยอะเราทำไว้กินเอง เราก็เลยไม่ต้องไม่ต้องละเอียดมาก เดี๋ยวร่างกายเราก็ดูดซึมตัวยาเพื่อไปบำรุงสุขภาพ แล้วก็ขับถ่ายออกมาเป็นกากใยอาหารเหมือนกับพวกผักนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก ทุกท่านกับตำรับยาดีๆโบราณนะครับเป็นยาสมุนไพรเป็นยาอายุวัฒนะ เขาเรียกว่ายากำลังเหงือกปลาหมอก็มีเหงือกปลาหมอสามส่วนพริกไทยนะครับพริกไทยขาวนี่แหละครับ หนึ่งส่วนแล้วก็น้ำผึ้ง เราก็ตำ เหงือกปลาหมอกับพริกไทยใส่กันให้ละเอียด ให้ละเอียดนะครับหรือจะพอหยาบก็ได้สำหรับไอ้เหงือกปลาหมอเพราะว่ามันจะตำยาก แล้วเราเวลาเราอยากกินเราก็เอาน้ำผึ้ง มาปั้น มาละลายปั้นแล้วก็กินลงไป ประมาณเม็ดเท่านี้ก้อยเม็ด พุทรานะครับก่อนอาหารเช้าเย็น ร่างกายเราก็จะแข็งแรง อย่าลืมทำกินนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาต ตั้งแต่แรกคลิปนะครับต้นคลิปว่าจะเป็นคน เดินเรื่องทั้งหมดคำล่าก็ได้แต่ยิ้มแล้วก็พยักหน้าแล้วก็ตำตำตำแล้วก็สับสับสับแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่ง สำหรับคลิปนี้ ก็ขออนุญาตลาไปเพียงแค่นี้นะครับ อ๋อสวัสดีครับ ไม่ได้พูดเลยเนาะคลิปนี้ยิ้มกับพยักหน้าอย่างเดียว <laughs> โอเคครับ